สวัสดีค่ะในปีพุทธศักราช2564นี้จังหวัดนครราชสีมาได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพจัดงานมหกรรมศิลปะนานาชาติระดับโลกครั้งที่2 Thailand ด์เป็นเลสโครา2021และนี่คือความพร้อมของเราชาวโคราชกับการจัดงานศิลปะระดับโลกในครั้งนี้ค่ะ ที่จังหวัดน,นครราชสีมาเรามีทุนอยู่3ทุนทุนทีน่1นึงคือทุนทางด้านสังคมคนนครราชสีมาเนี่ยเป็นคนที่มีอัตลักษณ์มีความเป็นศิลปินค่อนข้างจะสูงนะฮะมีภาษาเป็นของตัวเองแล้วก็มีผลงานศิลปรกรรมไม่ว่าจะเป็นเรื่องปั้นดินเผาด่านเกวียนผ้าไหมจากปักธงชยัยหรือที่ต่าง มีบุคลากรที่เป็นศิลปินแห่งชาติมาอยู่ในพื้นที่เรามากนะครับอันที่สองคือเรื่องของทุนทางวัฒนธรรมจังหวัดนครราชสีมามีความเป็นมาที่ยาวนานเรามีงานศิลปะวัฒนธรรมในพื้นที่เป็นจํานวนมากมีปาษาถินพิมายมีที่ต่างๆนะครับแล้วสุดท้ายก็คือทุนทางธรรมชาติที่เรามีคือเป็นลักษณะของพื้นที่เรานะฮะเรามีอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ได้รับยกย่องเป็นมรอดอกโลกอุทยานแห่งชาติทับลานแล้วก็มีพื้นที่จีออพารค์คซึ่ง เป็นพื้นที่ที่เป็นล่องรอยของไดโนเสาร์ต่างๆงานเทเลนเปเนเล่จะได้ผลดีในเรื่องของการตื่นตัวในเรื่องศิลปวัฒนธรรมในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาซึ่งจะก่อให้เกิดการต่อย,ยอดน่าจะเป็นทุนในการพัฒนาในเรื่องศิลปรกรรมหรือศิลปะปต่างๆในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาเป็นอย่างดีเลยนะครับจังหวัดนครราชสีมามีความพร้อม ทั้งในเรื่องของงบป,ประมาณทั้งในเรื่องของความร่วมไม้ร่วมมือภายในจังหวัดรวมทั้งเรื่องสถานที่ต่างๆรวมทั้งในเรื่องของการอำนวยความสะดวกสำหรับนักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวชมงานไทยแลนด์เบเนเรสในครั้งนี้งานไทยแลนด์เบเนเรสที่มาจัดที่จังหวัดนครราชสีมาในครั้งนี้เป็นโอกาสที่สําคัญเป็นการประกาศถึงความยิ่งใหญ่ของคนนครราชสีมาที่จะจัดงานระดับโลกผมก็เชิญชวนให้ทุกภาคส่วนเข้ามามีส่วนร่วมในการเป็นเจ้าภาพเป็นเจ้าบ้านที่ดีในการต้อนรับ นักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวชมงานไทยแลนด์เวนัลเล่ A ในครั้งนี้เป็นโอกาสดีที่ทุกท่านเนี่ยจะได้มาเที่ยวชมจังหวัดนครราชสีมาในอีกรูปแบบหนึ่งท่านจะเห็นอีกมุมนึงของจังหวัดนครราชสีมา